สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้มาแล้วครับมีคนรู้จักโลกของเผิ่งด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับโลกของเผิ่งครับ
เออใครครับนี่ใครนะครับนี่
เบนเมืองเสครับ
โอ้ยเป็นเมืองเสเสรภูมิเหรอ
แม่นครับ
ก่อนสิจังซั่นจังสิ
อันนี้
พอกันสุดไรได้อเผิ่ง
ดึงไปขึ้นเวทีก่อน
ดึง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 กันดึงกันนี่ครับ
เอากันเอากัน
บรรยากาศหลังจากโอ้หลังจากจบ เปิดฤดูกาลปฐมบันเทิงศิลป์ครับทีมงาน
มวนกรุงเทพ
ทีมงานไล่มันบ่ครับนี่
แม่นครับตากล้องครับ
ทีมงานไรครับ
<laughs> ตากล้อง
ให้รูปไหนเนี่ย
รับสะไส้ครับ
สุดท้ายคือไอเก็บ
อ่าสุดท้ายคือไอ้เก็บเก็บไว้ที่เก็บเครื่องอุปกรณ์ จบลงไปอย่างสมบูรณ์แบบ นี่เพิงขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามโลกของเผิ่งสิพามาเบิ่งหลังจากจบฤดูกาลเปิด หวังว่าคงสิบ่จบฤดูกาลปิด <laughs> พูดนะหัวหน้าอ้วนเขาจะตื่น บรรยากาศข้างหลังเวที
ให้รูปไม่เห็นหยัง
หน้าเวทีครับ
โอ้ยยอดหดโพด
เช้าวันที่สดใสวันที่สามสิบเอ็ด พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศจบลงครับ กำลังเก็บ งานเบาผู้ไทย
อะไรอาจารย์อาร์ตวันเดียวได้เยอะกว่าเงินเดือนเราทั้งเดือนเลย
ว่าไงอาจารย์เป้าอาจารย์เป้าหมานไหมหมานไหม
มันนิดนิด
หมานนิดๆ
เป็นว่านะพอ พอ
ครับ
คอมเมนต์ว่าเนาะมาอะไรอาจารย์อาร์ตวันเดียวเนี่ยได้เยอะกว่าเงินเดือนเราทั้งเดือนเลย
อันนี้อันนี้อาจารย์อาร์ตใช่ไหมเนี่ยเอาโชว์ตัวหน่อยเอาออกสแตนโนตออกเลย ปฏิโต อีพอยแม่ อีพอยแม่เอ้ย พิเศษมันมองมานี่เปิดวงสมือขึ้นที่หมาเนาะอาจารย์อาร์ตเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาที่พี่
เปิดวงเสมอผมเปิดอย่างเดียวเลยว่า
บังคับมันหน้าตาพระเอกชัดๆเลยครับนี่
วงใดสิเปิดเอื้อนผมไป
ไม่ใช่อื่นใช่ไกล
จักหน่อยนี่จักหน่อยสิเฮ็ดบ้านฮักเตา
น้ำอีกเด้อครับ
บัง
อาร์ตแล้ว
โอ้ยสุดยอดแล้ว
วันนี้วงใดสิเปิดวงโทรมาเอื้อนผมเลยนะครับผมจะไปเมื่อพิเศษ
ผมบอกหอดคาโตสิ
มัก มักจะเปิดมันวะครับ
อาร์ตผมบอกหอดคาโตสิ
อันนี้เป็นเป็นน้องเป็นน้องชายของแอนอรดีครับ ของช่างแอนอรดีขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาเอ้ยแม่นี่ดี
เมตตาเมื่อแซกตาคนคนเก็ตตาดำๆ
มาลัยรัก ตาดำๆตัวน้อยๆน้ำหนักแปดสิบโล <laughs> โอ้คือกันคือกันกับน้องแอนคือกันกับน้องแอนนี่หน้าตา
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสกัดดาวรุ่งแล้วครับเพิ่นปิดไฟลัดบ่ให้ถ่ายรูปแล้วครับ
ปิด แม่นี่ดีโอ้สุดยอด
อยู่จนพอ
อ้าว อาจารย์ชัย เอาไปฝากไว้ไหนไปฝากไว้ไหน ฝากไว้ใส่ฝากไว้ใส่ห้องเจ้า
โอ้ย ของผมเขาจะมองบ่เห็น
สามสิบเอ็ดวันนี้จะปล่อยเลยนะอาจารย์คลิปอาจารย์
ฮะจะปล่อยวันนี้เลยนี่
จะปล่อยวันนี้ไม่ต้องหันรีดปล่อยเฉยๆ
ปล่อยปล่อยเวลาไหนอ่ะ
คลิปเดคลิปเด
ต้องต้องมีเวลาปล่อยนะ
จะปล่อยตอนนี้แหละครับตอนเช้านี่แหละ
ตอนเช้าเลยโอ้ไม่ได้ดูมีใครดูเราเช้าเกินมีใครจะดู
ครับผม
ไปรักท้ายแต่หึงอีก
เอาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ถ่ายถ่าย ซีซอครับซีซอ อาจารย์โนเล่ของของเจ้าวิเศษอาจารย์โนเล่ อ่ะมาไล่เจ้าไหมโอ้ของเจ้าออนไลน์ของหูจักอยู่
เดียวเนี่ย
โอเค ไอ้พวกเดียว
อะไรใจดำ
มาอะไรจะคุยกันสนุกสนานครับพี่น้องครับบรรยากาศหลังจาก เก็บแล้วไปเบิ่งแนวพ่อใหญ่เผิ่งมากบัดนี้กรองกรองอาจารย์อาจผ้าหันอาจารย์เปาผ้าหันลิ้นกับหันลิ้นนำถามหน่อยถามหน่อยเมื่อคืนนี้ใครสมใครสมใครสมแน่
เกี่ยวเด้บ่ได้เฮ็ดอย่างนี้
ใครสมแน่เมื่อคืนดิ
ลาบ่ได้เฮ็ดอย่างนี้ล่ะพ่อ
<laughs>
ใครก็สม
บรรยากาศเก็บแล้วครับเก็บแล้วเอาตรุงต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 ุงโอ้มีเบิดอาจารย์อาจารย์ยังก่อนเนี่ยอาจารย์อาจารย์นนท์เนาะอาจารย์นนท์อาจารย์นนท์เพิ่นเก็บของเพิ่น
ผมอาจารย์อาร์ตครับ
โอ้อาจารย์ <laughs> อาจารย์อาจเขาเป็นพ่วงแล้วเมื่อคืนนี่สมปุยลุยหลายคนอยู่ <laughs>
ผมอาจารย์อาร์ตบ่ได้จักพ่วงครับ
โอ้มันแต่หัวปีอยู่อาจารย์อีนก็ได้เมื่อคืนแต่หัวค่ำขอสัมภาษณ์ลูกโก้ลูกโอ้โหสุดยอดหลายวันไหนลูกเมื่อคืนนี่
โอ้ย
พ่อแสนบ่นี่พ่อแสนบ่นี่
แสนสาหัสอยู่
<laughs> สุดยอด
พ่อเด็กปนพ่อเด็กนี่ครับ
พระเอกโก้พระเอกโก้ครับพระเอกโก้หมานคักหมานคักโอ้ยอยากถ่ายรูปน้ำเด้รูปไป
พ่อได้ปนพ่อเอ้ยโดนๆมีเทื่อครับเป็นเมตตาเป็นจังไห้
ด้วยได้ไหมด้วยได้ไหม โอ้เมตตากรุณา
ใจแม่นเว้าคือเนาะ
เนาะ
ปานเพิ่นบ่ได้อยู่นำกันเด้ดูดิ
เอามาสัมภาษณ์ลูกโก้เดี๋ยวนี่อันนี้ เอฟ ซี ลูกโก้ป่ะครับนี่ เอฟ ซี ลูกโก้นะโอ้ครับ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 สวัสดีครับ
เอาสู่แนวโลดทั้ง
โอ้บรรยากาศ
ขอผัดไปไว้
ขออนุญาตอยากถ่ายรูปโอ้ยสุดยอดเลยลูกโก้พ่นพ่นพ่นลูกหูจักเลขบัญชีพ่อป่ะนี่ <laughs> หูจักเลขบัญชีพ่อป่ะ
บัดนี้ฟังเสียงแล้วฟังเสียงหัวเราะ
<laughs> บรรยากาศ เอฟ ซี ของแต่ละคนหลังเวทีครับพี่น้องครับเบิ่งอันนี้ลูกลูกพบบ่นี่ใช่พบไหมเนี่ยไม่ใช่โอ้ขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไพ่ลูกนี่ไพ่นี่ไพ่นี่
น้องเต้ยธนูศักดิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนน้องยังก่อนลูก
น้องเต้ยธนูศักดิ์
โหมามาเมื่อคืนนี่มันบ่ลูกทีมงานเสริมทัพของปฐมบันเทิงศิลป์มา
ฝากพี่น้องนะครับทางช่องช่องพออย่างนี้พ่อเพิง
ของพ่อลูกของเพิงอโลกของเผิ่ง
โลกของเผิ่งนะครับผม
มีคนพ่อเมื่อวานพ่อไลฟ์สดอยู่ว่ามีคนมันถามว่ายังก็เอ็ดดี้เอ็ดดี้เห็นบ่
แอดดี้
คนไหนเอ็ดดี้
คน
อ๋อขออนุญาตพามาเบิ่งเอ็ดดี้อันนี้ลูกลูกยังก่อนลูก
เต้ยธนูศักดิ์
เต้ยธนุศักดิ์
ฝากติดตามช่อง YouTube แน่ๆครับเด้อ
ของลูกก็มีบ่โอ้ช่องยังก่อนลูก
เต้ยธนูศักดิ์พิมพ์เลย
เต้ย เต้ยธนูศักดิ์โอ้ เอฟ ซี คือสิหลายเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
เมื่อคืนนี่พอไลฟ์สดอัน YouTube เพิ่นถามว่าเอ็ดดี้มาอยู่ปฐมอีหลีบ่
อ่า
เพิ่นเพิ่นถามเมื่อคืนนี่พ่อก็เลยว่าพ่อบ่รู้จักอะนะ
<laughs> ตอนนี้
<laughs>
อั่น ใช้นามสกุลปฐมบันเทิงศิลป์เป็นที่เรียบร้อยครับ
บันเทิงศิลป์แหละมันบ่ครับโอ
แม่นครับ บันเทิงแล้วครับผม
้ ลูกอยู่บ้านไหนก็ลูก
บ้านบรรทัดน้อย อำเภอเขื่องใน อุบลราชธานีครับ
อ่าอุบลเหมียนกัน
อือ อ่า อยู่อุบลคือกันบ่ครับ
พ่อยุทธการพืชผล
ฝากแฟนแฟนปฐมบันเทิงศิลป์ครับผมนะ
ครับครับ
เบิ่งแยงกันเด้อครับ
อันพ่อ
ศิลปินน้องใหม่
พ่อ พ่อเฮ็ดช่อง YouTube
อ๋อ เฮ็ดช่อง YouTube นะครับเนาะ
อันชื่อชื่อช่องว่าโลกของเผิ่งลูกลูกก็เฮ็ดช่องกันแม่นบ่
อ๋อ โลกของเผิ่ง
ครับ
ฝากติดตาม อ่า ช่อง YouTube โลกของเผิ่งนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube แอ๊ดดี้ ธันเดอร์นำเด้อครับ แฟนเพจ แอ๊ดดี้ธันเดอร์ครับ
อ๋อเอ็ดดี้ก็เฮ็ดบ่
ฮ็ดครับเฮ็ดเบิดซุอันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอถ่ายพอถ่ายรูปนำนี่ครับเบิ่งครับเผิ่งทันเดอร์หรือเป็นเผิ่งตอดปวด <laughs> เอ็ดดี้ป๊าดมารอเถอะลูกคนอุบลนี่รออีหลีรอบ่มีเหตุมีผลอีหลีเนาะรอ
ฝาก แม่นบ่ครับหล่อคือกันเนาะ
พ่อ พ่อตะการพูดผลรอรอลูกขอบคุณหลายๆลูกขอบคุณหลายๆโอัเคครับพี่น้องครับพามาเบิ่งนางเอกตลอดกาลตลอดกาลเด้อบัด
ขอบคุณคร บ
กำลังสิมางผมจ้า
เหมียวปริญญาม่างแล้วว่าโอ้ย
สวัสดีค่ะ
จะมันสวยบ่สร้างเนาะสวยเมาตลอดเนาะเจ้านี่เนาะ อยู่เจ้าเจ้าคือบ่เฒ่าคือข่อยเอาอยู่นำกันอยู่นำกันแต่โดนน่ะเด้
บ่เฒ่าบ่เฒ่าเฒ่าจังไดไอ้เพิ่นเกิดก่อนไอ้เพิ่นก็ต้องเฒ่าก่อนตัวเนาะ
<laughs>
นี่ล่ะเพิ่นว่าผู้ใดเกิดก่อนก็ให้ไปก่อนผู้ใดเกิดหลังก็ให้ไปนำหลัง
มื้อมื้อคืนนี้
ผู้ใดคือ
ได้พอหาบบ่มื้อคืนนี้
ฮะ
ได้หาบบักใหญ่
สิหาบักใหญ่ได้อีหยังบ่น่าลาเข็ดเล็ด
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเพลงกอดหมอนข้างอะนะก็บ่ได้ซ้อมเนาะ
จ้าแม่นอยู่ใกล้ๆเลยแม่
มันบ่ได้ซ้อมอีหยังสิ
โอ้มื้อ
ได้พ่อ
อีหยังสิเก่งปานใดก็บ่ได้ซ้อมมันก็ตายเอดเลด
มันใกล้ๆไป
เจ็ดวันว่างเว้นดนตรีสามวันจากนารีเป็นอื่น
เอานี่ก็ยังมาได้เศร้าอยู่สิพะยังเพิ่ง
<laughs> บ่ได้เศร้าเด้ครับมา
รับก่อนค่ะเดิน
บ่ได้เศร้า
มา
ทาง
ค่ะ
มาเบิ่ง
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆคุณแม่มาเบิ่งคนงามตลอดกาลซั่นดอก
นางเอก
ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอเบิ่งอันนั้นป๊าดด็อกเตอร์ เรียนป๊าดของของเพิ่นบ่นี่ของเพิ่นบ่นี่
ของเพิ่นเบิดค่ะ
ป๊าดของเหมียวปริญญาบ่นี่
ของเมียนางเอกเมียเป็นยานน
โอ้ยเฮียจักบาทได้แม่เนาะข้อยสิหอบเอาเบิ่งแหน่ <laughs> ผู้ใดเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ตาสะอ่อนตาสะอ่อนสะอ่อนครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง ย่างหลายก็เมื่อย <laughs> สู้ๆสู้ๆสู้ๆคน
มานั่งท่าเก็บของ
คนสวย นั่งถ่าเก็บของซอยแอดมิน
แม่ครัววง แม่ครัว
แอดมิน แม่ครัวบ่
<laughs> เป็นแม่ครัวตั่วพ่อ
เอาคันได้หนูมาสิครัวให้บ่นี่
เออ ครัวคือเก่า
<laughs>
บ่มีหม้องอยู่
ฝากให้แหน่เด้อแม่ครัวเด้อช่องโลกของเผิ่งติดตามให้แหน่เด้
เออ แม่นแม่นโลกของเผิ้งเดะ
อติดตามให้ข้อยแหน่เด้ อเจ้าก็ได้
เออ ก็ต้มข้าวให้โลกของเผิ้งกิน ต้มเส้นแหน่ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่ครัวครับ
บ่มีหม้องอยู่ก็มาอยู่โซฟาเขานี่ล่ะพู้นน่ะโซฟาแดง
เออโซฟาการแสดงครับครับผมขอบคุณครับ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องโซกันเก็บของแล้วเก็บของแล้ว เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพจานเปา <laughs> จานเปา
สวัสดีครับ
วันนี้จะกลับบ้านเลยไหมนี่
รู้สึกไม่เหมือนเดิม
ไม่
ทำไมทำไมต้นมาปกติทำไมต้นกลับทำไมมันเหมือนเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าตอนไปเหมือนไก่จะบิน ตอนมาเหมือนห่าจะกิน <laughs> เออจริง
โอ้ตายแล้ว ตกด่าเลย
ๆไม่ใช่ไม่ใช่นี่บรรยากาศ
อันนี้เก็บของนะฮะ
ตอนตอนไปเที่ยวอ่ะเหมือนตอนไปเที่ยวตอนผมเหมือนกันตอนเป็นหนุ่มอ่ะ ตอนไปนี่โอ้โหสุดสุดยอดห่าวดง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 
รอเลยต้องกลับนะ
ตอนตอนไปเหมือน ตอนไปเหมือนไก่จะบินตอนมาเหมือนห่าจะกิน <laughs> เอ้ยดีของพญาเผิงมักยี่ห้อหยังน้อนี่เนาะคืองามแท้เนาะหนังทนทานทนทานดีคัก ส่วนจานบ้านกระบอนจานบ้านกระบอธรรมดา มาปีแรกวันพระเอก
มาปีสองเลยครับ
มาปีสองเกือบเกือบเป็นพระเอก เจ้าดีครับ สุดนอสุดนอ ทีมงานบ่าวผู้ไทยใจ ใจหลายเติบ พี่น้องเอ้ยศิลปะบ้านเฮาบ่เคยสิ้นเมืองอีสานก็คือกัน ศิลปินก็บ่เคยหนีห่าง หมอลำปฐมบันทินเทิงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ตั้งมาตั้งว่าหกสิบ หกสิบสี่ หกสิบห้าปีแล้วพี่น้อง ความสวยงามต่างๆมอบให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าครูสุคน <laughs> อันนี้ตัวในเด้อเจ้าศิลปะบ้านเฮาอนุรักษ์รักษาไว้ให้คนเบิ่ง อย่าสิไล่ละทิ่ม เด้อพี่น้องพ่อแม่เฮาโอ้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 ย พาพี่น้องมาเบิ่งทีมงานจอบ จอบบางคนเบิดขึ้น นู่นรับ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
รายการเข้ารายการครับสวัสดีค่ะนี่โลกของเผิง
อาสวัสดีเขารายการ สวัสดีค่ะโลกของเผิ่งเด้อค่ะเด้อไม่อย่างน้อคือดำขึ้นมาเด้อ
นี่โลกของเผิง
โลกของเผิ่งอย่าสิไล่ล่าทิมโลกของเผิ่งเด้อพ่อแม่ ติดตามข่อยแน่เบิดทุกคนอยู่นี่ให้ติดตามข่อยแน่เด้อ
อันขายทั่วแหม่ทั่วยังก่อน
ทั่วทั่วล้านเต่า
ย้อนคนขายนะ
โอ้ยังจำได้ <coughs> ผมมาลำอย่างนี้นี่ ผมมาลำ
ผมมาลำย้อนนี้นี่ยังก่อน
ทกส ทกสสามปีกว่า โอ้ยจะพูดรอ
เออเออ
หิวหิวหิวนอนได้นี่มันบ่
อัน อัน ปลาดุกบอนปลาคอค่อยแข็งปลากระแง่ง
<laughs> ทีมงานเพิ่นทีมงานเพิ่น ทีมงานไล่สด บ่าวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยพี่เหลือพี่เหลือเดี๋ยวบ่าวพี่เหลือ <laughs> เฮ็ดพี่เหลือ บรรยากาศนี่แม่นรถมิกรถมิกครับพี่น้องครับรถมิก รถมิก มาไล่สดโอ้มีเพียนกรุ๊ปบ้านฮักเต้าด่วน ฮักเต้าด่วนว่าแต่เพื่อนบ่ครับ
ว่าจะฟื้นพ่อ
เต้าด่วนเต้าด่วน
ฟื้นหาคนอยู่เสียหมดนี่เลยพ่อ
เป็นจังได๋ทั้งเมื่อคืนนี่อัดอย่างหนักเลยแม่นบ่
โอ้ เทศพ่อเทศ
ฟงดงดงผ่านเลยแม่นบ่ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านบ่พ่อ
ผ่านผ่านมากเลยเมื่อคืนนี้
พ่อได้พ่อได้ออกมาฟังอยู่บ่ครับ
มีเพียนกรุ๊ปมีเพียนกรุ๊ป
ต้องผ่านเด้พ่อ
ผ่านแล้ว นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศหลังจากเลิกงานก็สิเป็นประมาณนี้เมื่อคืนปฐมบันเทิงศิลป์ โลกของเผิ่งขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงใกล้ปีใหม่แล้วมื้ออื่นกับปีใหม่ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุขคู่สุขคนหอบเงินหอบทองกลับบ้านให้พ่อให้แม่พี่ให้น้องสุดท้ายนี้ ขอให้พี่น้องแข็งแรงสุขคู่สุขคนรวยๆสู้ๆครับผม